นี่ตรงหมาเออยี่สก
อะไร
ยี่สกมันจานไปนี่
ไหนนะ มึงป้องไม่กี่ตัว
ไม่เห็นตัวเวทเลย ผมก็พูดแรกตัวเดียวอยู่ยังไม่เห็นตัวปลานะ
ไม่ใช่
มันลอยหน่อย
เดี๋ยวนั่นถ้าสองตัวได้เกี่ยวตัวบก
ให้ลอยดีๆ
ไม่ต้องรีบงัดปล่อยมันวิ่งมาทางปกติ เดี๋ยวมันขึ้นมันเองเนี่ย เล่นไปเรื่อยๆ ไม่ต้องรีบงัดปล่อยมันขึ้นจนมันลอย เล่นไป
แล้วปลามันโดดปลาเนี่ย
นวลจันทร์ป่ะ ฮะ ป้อง
คล้ายคล้าย
นี่ ไว้นวลนี่
เห็นเห็นน่ะ
อะไร
มัน
ตัวมันขาวๆครับ
ขาวๆยี่สก
นวล
ยี่สกก็ขาวๆเหมือนกันเนี่ย น้ำมันขุ่นว่ะ เหมือนจันทร์ภาษาไทย ปล่อยวิ่งก่อนปล่อยวิ่งก่อน
ปล่อยออกไปเรื่อยๆไม่ต้องไปนั่น
เอาให้เอาให้ได้แน่นอน
ขี้ปอนเนี่ย
หืม
เอ็นขี้ปอน
เปลี่ยนมาใหม่แล้วไม่รู้ไหม ใส่หกมาเลยวันนี้
ใช่ ตะไบอยู่ตะไบไม่เห็นนะตะไบ นั่นเนี่ยมาป่ะเออลงมา
เออ เออเออ ไอ้โกงแต่จะขึ้นหกโมงแล้วมั้ง
หัวเบ็ดเบ็ดมันเข้าสนิทเปล่า คันมันทื่อๆคันมันแข็งอ่ะเห็นไหม
เอาขึ้นแล้ว
อย่าง
ติดข้างหรือยังไง
ติดปากนั่นเนี่ย เข้าว่า
เอา ฟองขึ้นแล้ว
กูกินเต็มเงี้ยงเลย
เข้ายัง
มีจานนุ่นยาว มีตกไทย
ฮะ
มีตก
ไข่ปะ